สวัสดีทุกคนผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมโจเอ็กเหมือนเดิม วันนี้ก็จะมาเล่น map One Piece map หนึ่งนะครับผมแน่นอนว่าดูดิ เกมทำออกมาค่อนข้างดีแล้วก็อยู่ในช่วงอีเวนต์ Squid Game นะผม และคือเริ่มเกมมาเราจะเกิดอยู่บริเวณตรงนู้นนะครับ ตรงที่มีอันนี้ใครสักคนหนึ่งยืนอยู่นะครับผม แล้วเราก็ต้องมารับquest NPC ตรงนี้นะผม กดรับไปเลย ให้ไปจัดการอันนี้พวกกีกี้ตัวละ5 บาทมี5ตัว แล้วก็ผมจะบอกไปที่ว่าไอ้มันจะมีผลให้มันเลือกให้เราเลือกมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะผมแต่ผมจะเลือกผลนะผมว่ามันผมรู้ว่าคืออะไรกัน โอ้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 เจ็บเจ็บ โอเคเลือดเลยเรามันยังมี1,000นะผมโอ้ บาเลียผมเลือกบาเลียมา ไม่ก็ นี่ผลักเลย โอ้ โอ้ผลักเลย โอ้ผลักเลยโอ้ เอ้ย อาจจะไม่ค่อยเทพมากนะผมแล้วก็โอ้มี auto farm ด้วย โอ้ โอเคมันก็จะปล่อยมันฟาร์มเลยรอเลยครับผม นี่ AFK ฟาร์มเลยนี่แล้วก็จะมีให้รับของตามเวลาประมาณนี้ครับผม ผมอยากรู้ว่าไอ้ผลปีศาจระดับ rare มันคืออะไรเหมือนกัน โอ้ new quest แล้วโอเคนะฮะ โอเค โอเคเลยนี่ ทำ quest auto ต่อ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้นี่ไอ้ตรงขวาล่างไม่สิซ้ายล่างของผมมันคืออะไรนะผม ที่มันจะเป็นรูปคนนั่งอยู่กับรูปปีกเดี๋ยวผมค่อยลองกดดู เอ๊นั่นแหละ ฟาร์มจนเวล11ภายในไม่ช้านี่เองนะครับผม แล้วก็จะฟาร์มให้ถึงเวล100สักแป๊บหนึ่งก่อนนะผมนุ่น นะครับผมไอเกาะไอพวกผมจะได้ไปเกาะต่อไปได้ที่ในคลิปต่อไปนะผม เอ ก่อนอัพอะไรดี มัน attack สัก โอ้มีเลยเหรอ attack สัก20แล้วก็นี่ ส่วนอันนี้พลังชีวิตเราเพิ่มสักนิดนึง โอเค แล้วก็ค่าป้องกันด้วย โอเค ที่เหลือก็นั่นแหละฮะ แหละ นี่ แต่ก็จะอัพประมาณนี้นะครับผมโจมตี101แล้ว แล้วก็จะมีลิสกิลใหม่เข้ามา มันคือการทำให้ barrier เสกให้ barrier หล่นมาทับผม แล้วก็โอ้โห นี่ผมเลิก auto นะครับผม เกมนี้เล่นไม่ค่อยยากมากนะครับผม เอ้ยอย่าเพิ่งตีเอ้ยอย่าเพิ่ง โอเค แล้วผมก็ได้นี่ ยาEXP คูณ2ป่ะ เดี๋ยว โอเค ตอนนี้ก็มีให้รับ แต่ที่สุ่มผลอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวนะที่สุ่มผลอยู่ไหนวะ อันนั้นปะไม่อันนั้นโค้ด อ๋อนู่นเจอละ โอเคไปเลยกระโดดเลย นี่ โอ้ my god โอ้ เดี๋ยว ทำไมมันโอ้ เดี๋ยวแพงจังวะ เอาเป็นว่าเราจะเก็บ เพชรไว้ก่อนนะผม มันแพงเกินไป ฉะนั้น นี่เลยอัพต่อโอเคแค่นี้แหละ แล้วก็ปล่อย auto farm ต่อ ระหว่างนี้ผมก็นี่Q&A ก็น่าจะมาในช่วงที่ผมมี20ผู้ติดตามหรือ30ขึ้นไปนะผม ถึงอาจจะมี Q&A นะผม น้องๆทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้ อยู่เป็นเรื่อง สามารถคอมเมนต์ถามได้อยู่เป็นเรื่องส่วนตัวบางเรื่องนะผม เรื่องส่วนตัวบางเรื่องผมก็จะไม่บอกนะผม แล้วก็ได้เวลาแล้วก็ผมจะปล่อยมันฟาร์มไปเรื่อยๆระหว่างนี้ครับผม สำหรับบางคนที่อยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็ตามก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผม เราจะฟาร์มอีกยาวเลยแล้วผมขอนี่ตัดฉากไปตอนที่นี่เวลประมาณ50แล้วกันนะผม โอเคตอนนี้เราก็เลเวล53นะครับผมเกินมานิดนึงไม่เป็นไรนะเพราะฉะนั้น โอ้เมื่อว่าผมไปคลิป quest ต่อไปแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้ลืมบอกว่าผมเปลี่ยนเป็นผลเมละเมละนะครับผม ซึ่งผลเมละเมละเป็นระดับ rare นะผม มารับ quest กับใครไม่รู้นะจำไม่ได้ แล้วก็ให้ไปจัดการใครวะเนี่ย lag lag โอ๊ย โอ๊ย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 เจ็บเจ็บเจ็บเออเอออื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 อ เฮ้อ ตายอีกแล้ว ไม่ โอเค แต่ช่างมัน อะฮะ ใครวะเนี่ย อ๋อ ไปเจ้าหนู เดี๋ยว อ๋อ โอ้ผมลืมบอกไปว่า ผมสงสัยว่าไอ้ ซ้ายล่างมันคืออะไร นั่งสมาธิอ่าฮะ และทำอะไรได้ นั่งสมาธิ ฮะ